สวัสดีครับ มาพบกับ Mazda3 นะ 2.0 Sunroof รุ่นท็อปสุดนะครับปี 2011 คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 179,000 บาทนะครับ ลูกค้าเครดิตดีก็ ออกรถจบอยู่ที่ 9,000 บาทครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 3,800 ครับ 6 ปีรถสวยไม่ได้บางเดือนครับ เช็คศูนย์ตลอดนะครับ ไม่มีชนครับ สภาพพร้อมใช้งานเลยครับ แม็กสวยยางใหม่นะครับ ภายในก็สวยๆฮะ เบาะหนังพวงมาลัย Multifuntion วิทยุเปลี่ยนเป็นจอ Android แล้วนะครับ สภาพใหม่กริบนะครับ เบาะไม่มีขาดไม่มีแตกนะครับ น็อตไม่มีขยับ เพจเม็ดอาร์คมอกอยู่ครบนะครับ เบาะสภาพสวยแล้วไม่มีขาดไม่มีแตกหลังคาสลูปนะเปิดปิดใช้งานได้ปกติ มีจอกล้องมองถอยหลังนะ สนใจดูรถได้ที่เขตดอนเมืองนะฮะ ซอยโกสุมรวมใจครับกรุงเทพ สนใจโทร 061_4432829 เคสลูกค้าติดเครดิตติดแบล็คลิสต์เราไม่ได้รับนะครับ